และแล้วเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้มันเกิดก็เกิดขึ้น ผมเดินทางออกจากหมู่บ้านรักไทยแม่ฮ่องสอนนะเพื่อจะไปทานก๋วยเตี๋ยวห้อยขาจาโบนะแล้วก็มาเจอครอบครัวพี่แบงค์ครอบครัวแสนใจดีเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็จะเดินทางไปที่เชียงดาวครับมุ่งสู่จังหวัดเชียงใหม่
อุทยาน ห้วยน้ำดัง อุทยานแห่งชาติ ห้วยน้ำดังนะฮะ
และถึงจุดชมวิวดอยกิ่วลมนะแล้วก็ไปรับลายเซ็นอุทยานนะครับ
โอ้อันนี้รูปผีเสื้อ
แล้วก็จะเดินทางตาม GPS กันต่อเพื่อไปเชียงดาวนะฮะ
ฟิวทางเหมือน แจ้ซ้อนเลยทีนี้
ก็ทางค่อนข้างชันนะครับแล้วก็จะเป็นโค้งหักศอกซะส่วนใหญ่
ไม่มีอะไรยากไปกว่ากอเซโลอีกแล้วฮะ <laughs> จังหวะนี้ อย่างสุด นู่นดอยหลวง
ขับมาสักพักก็จะเริ่มเข้าสู่ทางดินแล้วเริ่มเห็นฝุ่นเลยนะครับ
สู่ทางดินอีกครั้งทางดิน 100% นะฮะ33 กิโลกับถนนอย่างนี้หรอ ของจังหวัด ไซเมียงเชียงใหม่ ระดับเราไม่ต้องขี่ข้ามน้ำอยู่แล้วฮะ ลึกไม่ลึกไม่รู้
ทางที่เขาทำไว้ให้ข้ามน้ำฝั่งซ้ายก็ไม่ข้ามครับอยากทดสอบรถนะฮะ และนี่ก็คือภาพก่อนเหตุการณ์นั้นจะเกิดนะครับซึ่ง ผมก็ไม่ได้ขับเร็วเลยผมขับแค่ 20-30 ไปตามทางฝุ่นตลอดนะครับซึ่งทางข้างหน้ามันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นหลังเต่าครับล้อหน้าลื่นฝุ่นแล้วสะบัดแล้วก็ล้มไปเลยครับ และนี่ก็คือหลังเหตุการณ์รถล้มไปแล้วนะครับก็ เจ็บนิดหน่อยครับลุกขึ้นมาปัดฝุ่นแล้วก็ต้องโหลดของลงครับไม่งั้นยกรถไม่ขึ้นเพราะรถหนักมากครับรถก็กลิ้งข้ามไปฝั่งนู้นทางก็เป็นทางที่ไม่มีผู้คนสัญจรนะผมเก็บของอยู่คนเดียวครึ่งชั่วโมงนะฮะก็ยังไม่มีรถผ่านมาสักคันเลยก็ต้องเก็บของและเดินทางกันต่อครับส่วนรถก็ไม่ได้เป็นอะไรครับก็ชิวหน้าแตกนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ตรงแฮนด์เราจะมีกันล้มแล้วก็กันล้มงอนะครับแล้วก็ส่วนข้างหลังก็จะมีถังน้ำมันดันไว้ครับซึ่งตัวรถไม่ถึงพื้นนะครับก็
นี่นะฮะ กู้รถคืนเรียบร้อย ลื่นตรงนี้เลย
ติดอุปกรณ์ safety มาเพื่อ งานนี้นะครับก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุอย่างนี้แต่ว่าแล้วก็ safety ไว้นะฮะส่วนผมก็เจ็บตรงข้อศอกแล้วก็เจ็บเข่าแล้วก็เจ็บแขนนิดนึงนะฮะ
ล้อไม่เบี้ยวเบี้ยวแค่ป้ายทะเบียน
พอเดินทางต่อได้ครับเพราะว่า
และถังน้ำมัน นิดหน่อย
ประมาณเกือบ1 ชั่วโมงยังไม่มีคนมาช่วยเลยก็ถือว่านั่งจุกอยู่พักนึง
โอ้ดีนะปิดแน่น
<laughs> แล้วก็เก็บของเสร็จก็เดินทางต่อ สู่เมืองคองแล้วก็
ลุยกันต่อ
เชียงดาว
ถึงแม้จะ เจ็บนิดหน่อย
จริงๆแล้วผมไม่รู้เลยครับว่าเมืองคองมันมาทางนี้แล้วก็จะมีทางลัดที่เป็นทางแบบนี้ครับซึ่งผมมาตามไอ้ GPS นะฮะพามาซึ่งมันจะทะลุเมืองคอง ตอนที่เราปักมาเราปักที่หมู่บ้านนาเล้าใหม่นะครับซึ่งเป็นวิวดอยหลวงเชียงดาวสวยมากผมเลยปักแต่ไม่คิดเลยว่าจะพามาทางแบบนี้แต่ว่าคุ้มครับสวยแต่ว่าก็เป็นด้วยความประมาทแล้วก็ผิดพลาดนิดหน่อยครับก็ ไม่เป็นไรครับธรรมชาติสวยคุ้มค่าอยู่นะฮะ
ธรรมชาติสัส
ก็ถึงจุดที่จะข้ามน้ำครับเราก็รอให้ชาวบ้านคนพื้นที่เป็นไกด์นะครับว่าข้ามกันตรงไหนเราก็จะขี่ตามเขาเลยนะครับ
กำลังดูอยู่แล้วว่าข้ามตรงไหน
เราไม่รู้ว่าจะลึกหรือเปล่านะฮะเราก็ต้องรอดูเขาไปลุย
วันนี้ก็คอนเทนต์จริงๆเลย
และแล้วเราก็ออกจากป่าได้แล้วยินดีต้อนรับสู่เมืองคองนะครับ <laughs> ถึงแล้วครับเมืองคอง และเราก็ถึงแล้วครับปากทางเข้าหมู่บ้านนาเราใหม่นะครับที่จะชมวิวเชียงดาวตอนนี้เรามาก็ค่ำแล้วเริ่มเย็นพระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วครับทีแรกผมว่าคิดว่าจะเปิดห้องอยู่เมืองคองนอนสักคืนเพื่อรักษาตัวนะฮะแล้วก็ซ่อมรถนะครับแต่ว่าผมดู GPS แล้วมันเหลืออีกประมาณ16กิโลครับซึ่งเป็นทางลาดยางผมก็เลย มานี่เลยดีกว่าครับที่นี่อาจจะหายาหาอาหารแล้วหาที่พักครับแล้วก็ในความโชคร้ายก็มีความโชคดีเรามาเจอเจ้าของที่พักนะครับบอกว่ามากางที่ผมนี่ครับก็แกคิดแค่หัวละ100เองนะครับตามให้กางอยู่ตรงแคร่แล้วก็วิวสวยๆแบบนี้นะครับ ถือว่าโอเคเลยครับ